สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มาแล้วครับมาแล้ว อยู่ศรีสะเกษครับมื้อนี้ อำเภออำเภอหยังก่อนนี่อำเภอหยังก่อน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ งานประเพณีครับ เป็นงานประเพณีแข่งเรือ สัญญาณเน็ตสัญญาณเน็ตได้ปะ อยู่นี่สัญญาณเน็ตได้ปะอยู่นี่อ๋อได้อยู่นะ ครับพี่น้อง ทีมงาน อันนี้ บริการหน้าเวทีเห็นทุกงานอืมไอ้ไส้ คุณพ่อเนี่ยทุกงานนะครับ ดูแลอีหลาหน่อยอย่างดี พ่อคิดตาว่า เอฟ ซี ตัวยงเนี่ยนี่เออ พ่อตามอีหลาตั้งแต่โดนบันได
โดนแล้วครับ
ใจอีหลาเขามาแรกๆเลย
ก็ ช่วง พอแรกปานใดก็ใกล้เคียงกันคล้ายๆกันล่ะครับ
อ่า แรกๆนั่นละ
ครับ ครับแรกครับ
อ่า บันนี้เป็นคนไสบัน
อยู่อำเภอปางกู่ครับ จังหวัดศรีสะเกษ
ปะ ปางกุงหรือปางกู
ครับ อำเภอปางกู่
ปางกูอ๋อ ปางกูศรีสะเกษ นะถาม ถามกันนี่แหละเพราะเห็นเล่าตลอดก็ได้ถามความเป็นไปเป็นมากัน
ผมบอกแบบตรงนะผมไปดูเรื่อยเด้อ
บอกเรื่องไปนั่นละเห็นตลอด
<laughs>
แม่นก่อนสิผมมาเฮ็ด ก่อนสิผมมาเฮ็ดไอ้โซเชียลมาเฮ็ด
ครับ
อ่า น้ำบอดนี่ ผมก็เห็นนั่นพ่อไปตลอดก็เลย
หลาเพิ่นกตัญญูนะก็เลยมักเพิ่นแบบว่าคน
เออนี่แหละเลยถาม
อ่อนน้อมถ่อมตัวผมมักหนาวก็เลยมักเลย
มักความโตตนของเพิ่น
บ่เที่ยมาเข้าชีวิตกับผมเนาะลำบาก คือมีครอบครัวแล้วก็แม่เฒ่าหยังไล่หนีนะก็เลยมักเลยว่าแต่แบบว่าหลาค้นกตัญญูคน
โอ คือ คือ
รู้จักคุณคนแบบหยังซี้นะ
พ่อเนี่ยตัวตนพ่อเนี่ยเคยแบบ ยากชีวิตยากแบบ
แม่นลำบากมาหมดเดะ
เฮือนซ่านลำบากมาอยู่แม่เฒ่าพ่อเฒ่าพ่อมัก
ครับ เลี้ยงเดี่ยวนำ
พอเลี้ยงเดียว
พ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกได้รับข้าราชการลพบุรีทหารบก
เลี้ยงจนลูกได้เป็นใหญ่เป็นโตรับราชการลูกชายเป็นทหาร
ทหารทหารบกครับลพบุรี
ทหารบกรับราชการแล้ว
ครับ
เป็นนายสิบ
ครับนายสิบเอก
สิบเอกโอ้นี่พูดสู่มาสู่ชีวิตมานะครับ
สามคน
ลูกสาม
คนที่สามเรียนม.ราชภัฏอุบลโอ้ศรีสะเกษ
อ่า ครับ
คนที่สามนะ
อ่า แต่ ยามมื้อแลง ถ้าอีหล่ามาอยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจลูกสาวตลอดแม่นบ่
ครับผม
อืมแต่ ย้อนโตตัวนี้ล่ะเริ่มต้นพ่อมองว่าเริ่มจากที่เพิ่นบ่มีหยังแม่นบ่ครับ
แม่น
ลำบากไปร้องเพลงตลาดนัด
แม่น ผมก็เลย อาจสิน้ำตาไหลแทนนะครับ
เออ
เห็นนอนแบบเบิ่งในนี่นะ ใต้รถใต้หยังแบบ
เออ
ลำบากเห็น
อืม
เห็นดู๋ก็เลยมักแบบอีหล่าแบบว่า
เออ
คือเป็นลูกหยังประมาณนี้นะ
อาๆๆ
พ่อ FC จั่งซี้นะ
เป็นพ่อ FC นี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับ ๆ
เฮาก็เป็นพ่อ FC ล่ะ
ครับ
คืออีหล่าก็เอิ้นพ่อๆแม่ๆ FC เบิดนั่นแหละครับ
ครับครับครับผม ครับ
แม่นเฮาก็เป็นพ่อๆแม่ๆ
ครับ
นำกันเบิดล่ะครับ
ครับผม
แม่นเฮาสิบ่แม่นเป็นพ่อเพิ่นอีหลีแม่เพิ่นอีหลีเฮาก็
ครับ ครับ คือลูกเนาะ
เอ่อฮักแบบ
คน
คือพ่อ FC แม่ FC นั่นนะครับนี่
ครับ ๆ
นะครับใส่เสื้ออีหล่ามีของมาฝากพร้อมได้หยังมาฝากบ่
ครับฝาก บักสมอครับบักแซว
สมหม้อเออบักแซว
ครับ
คันเขียวส้มเขียวอ่ะนะครับถามกันนะครับนี่คือถือว่าเมื่อคืนเขาก็เห็นกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวงานเมื่อคืนนี่ก็เห็น
ครับอยู่สุวรรณภูมิ
มื้อนี้ก็เห็น ต่างคนยามมื้อเช้าก็ต้องแยกย้ายกันไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน
ครับ ๆ เริ่มปกติครับ
ยามมื้อแลงเขาก็มานัดพ้อกันถือว่าเป็นวิถีที่เฮา
ครับ
หัวใจดวงเดียวกันเนาะมาหา
ใจผมหั้นไปได้ก็ต้องเฮ็ดงานได้
แม่น
ชีวิตผมน่ะ
อืม
เราไปไม่ได้ ไปได้แต่ทำงานไม่ได้ไม่ต้องไป
เออ
ว่าปฏิญาณตนนะนี่บ่ได้ว่าไผเดะ
อ่า ปฏิญาณตน อ่าสำหรับโตพ่อนี่ปฏิญาณตนไว้เออสิไปได้ก็ต้องกลับมาเฮ็ดงานได้
ครับ
ครับเพราะว่าเฮาไปมันก็เพราะว่าเฮาไปเฮาบ่ได้ไปดื่มไปหยังเนาะพ่อเนาะเฮาไปเบิ่งไปดูแลเบิ่งความบันเทิงแล้วก็เบิ่งเบิ่งอันนี้
ครับๆๆๆ ไปดูแลแบบว่า ที่ผ่าน ๆ มาก็ รู้หมดซุสิ่งซุอย่างเนาะ
เออ
ครอบครัวแบบว่าลูกก็ใหญ่เป็นบ่าวสาว
อาๆๆๆ
ก็สิเอาอะไรมากมายเนาะก็
ครับ
หา ไปเที่ยวไปหยังแล้วก็สร้างน้ำทำบุญนำนะ มีเส
อา
ก็ประมาณนี้นะ
เอาหน่อยครับคือพ่อที่เพิ่นมีความรู้สึกถึงอีหล่าน้อยเฮานะครับขอบคุณพ่อขอบคุณพ่อหยังเกาะพ่อฮักพ่อหยังเกาะ
ครับผม ครับผม พ่อ พ่อนนท์ครับลูกชายผมชื่อนนท์ครับ
พ่อ พ่ออานนท์อ๋อครับๆพ่อนนท์ปางกูเอาครับขอบคุณครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งผมเพิ่งมาฮอดนะครับเลิกงานมาก็คลิปแรกพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศผมก็เลิกงานสี่โมงครึ่งก็ดิ่งมานะครับยาวมาเลยที่แรกก็ว่าสิพักเพราะว่าวันเสาร์สิไปงานเถ้าแก่น้อยครับพอดีเอ้ามาปักหมุดเลิกงานปักหมุดเบิ่งเอาร้อย
พ่อนนท์ พ่อนนท์ปางกู่ล่ะศรีสะเกษ ครับๆ
ร้อยห้าสิบสี่กิโลก็เลยโอ้เดี๋ยวมาได้อยู่ครับเลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเราเบิ่ง
บ่ได้เฮ็ดนำเขา
คนมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจังสิพาเบิ่งข้างในต่อ
ไปตลาด ข้อยบ่ได้โม้นำเขา ข้อยไปเก็บค่าตัวแม่
อันนี้เพิ่นเป็นผู้จัดการมานะตอนนั้นครับอ่าผู้จัดการพระเอกมานะ อันหมอลำอันนี้คู่ล่ำครับเนี่ย ยี่สิบห้า ลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลงนี้ฮะ ลิขสิทธิ์บ่เนี่ยบ่ดอกว่าบ่ บ่น่าสิแม่น
ในนี่ว่าสันจ้าจ้า
อันนี้
อะไรคะ
ติดโบบ่
อ๋อเขาเฮียติดโบหน่อยค่ะ
อ่าอ่า ครับ คนเข้ามาแล้วครับวันนี้วันพฤหัสครับ หลังเวทีก็จะมีประชุมนะครับ ประชุมแล้วก็ สวดมนต์ กีฬามาฮอดแล้วล่ะครับแต่อยู่ข้างหลังเวที ประชุมอยู่ครับ
ขอเพียงแค่ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกดาว ขอขีดเส้นทางให้ลูก บอกมีคำว่าครู
โอ้หนาวพี่น้อง อากาศนี่เย็นเจี๊ยบเลย ผู้ใดกำลังมาเนี่ยเตรียมผ้าห่มมานำเลยครับเด้อ
หลักฐานยืนยัน คนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มี
สาดนะครับคนนั่งมาไกลแล้ว
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเป็นบ่ ดีเอ็นเอ จาก
โอ้โหหนาวหนาวหนาว
เป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้ จนฮอดจุดหมาย
เอาคลิปนี้นะครับมาฮอดจอดถึงแล้วมาพี่น้องบรรยากาศหางาน นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับเออคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ